ตอนนี้อยู่ในย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนบรรทุกหินนะครับ เจ้า ดี ดี ห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดนะครับ จอดเก็บไว้ในย่านนี้นะครับ ตอนนี้ขบวนสินค้านะครับที่เจ็ดสองห้านะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่ทางสองนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนเจ็ดสองห้านะครับ ท่าม่วง ท่าเรือน้อย โกสินารายณ์ บางซื่อ หัวตะเข้นะครับ กำลังจะเข้าที่ประแจหมายเลขสิบนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ทางประธานนะครับ และเข้าจอดที่ทางสองนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อรอหลีกให้กับขบวนสองหกสองนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันต้อมสี่สี่ศูนย์เก้าครับนี่นะครับ อันต้อมสี่สี่ศูนย์เก้านะครับ ทำขบวนสินค้าที่เจ็ดสองห้านะครับ ขออภัยครับ ทำสินค้าที่เจ็ดสองหกนะครับ ทำขบวนสินค้าที่เจ็ดสองหกนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ขบวนสินค้าเจ็ดสองหกนะครับ ท่าม่วงท่าเรือน้อยโกสินารายณ์ บางซื่อ หัวตะเข้นะครับ กำลังออกจากประแจหมายเลขสิบนะครับ แล้วเข้าประแจหมายเลขแปดที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อรอหลีกให้กับขบวน รอหลีกให้กับหลายขบวนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวน สองหกสอง ขบวนสามห้าห้านะครับ ขบวน แปดสามนะครับ กว่าจะได้ออกฮะ ก็ดึกนะฮะ ขบวนนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ